สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มาพ้อกับ LOTUS Channel อีกแล้วจ้า มาพ้อกับแม่ทิพย์อีกแล้ว กะ เลาะสวนคือเก่าจ้ะ มื้อนี้แม่ทิพย์จะมาไอ้ ตัดไอ้ กะหล่ำ ตัวที่หัวเขาเน่าแม่จ้ะ ไปให้ไก่ ไปใส่คอกไก่ไปให้เขากินจ้ะเพื่อนๆ เพราะว่าคันสิถิ่มไปก็สิได้เนาะจ้ะเนาะเอาไป มันเน่าแต่ข้างนอก ข้างในมันก็ยังโอเคอยู่จ้ะเดี๋ยวตัดไปให้เขากิน มันแบบว่ามันไอ้ มันไอ้ โดน น้ำโดนหยังสิแม่จ้าไอ้มันโดนไอ้ อากาศมันเย็นแล้วมันเป็นน้ำแข็ง เนี่ย นี่จ้ะ เนี่ยหัว หัวนั่งหนักข้างในยังดีอยู่เด้อจ้ะนี่ข้างในยังดีอยู่ แต่ว่าข้างนอกมันอันนี้ แม่ทิพย์ก็สิตัดไปให้เขา นี่ข้างในยังดีอยู่จ้ะมันก็แตกเข้าไปเรื่อยแม่จ้ะเห็นบ่มันแตกเข้าไปเรื่อยๆแม่ทิพย์ก็บ่ฮู้กันว่ามันเป็นหยัง เอาไปให้ไก่จ้ะ นี่หัวหนึ่งจ้ะเพื่อนๆ นี่หัวนี่คือกันจ้ะ หัวนี่ก็ใส่ได้อยู่จ้ะเพื่อนๆนี่ข้างในยังใส่ได้อยู่เด้อจ้ะแต่ว่า มันไอ้ ข้างนอกมันเป็นน้ำแข็งจ้ะข้างนอกมันเป็นน้ำแข็งมันก็เลยซ้ำแม่จ้ะเพื่อนๆมันก็เลยเน่า แต่ว่าข้างในยังโอเคอยู่จ้ะ มันเปิดเข้าไปข้างในในน่ะโอเคอยู่จังสันจ้ะ น่ะ ยังโอเคอยู่แต่ว่าแม่ทิพย์ก็เสียไปไกลจ้ะ อีกหัวหนึ่ง นี่สิ นี่ก็คือกันจ้ะ เขาจะเน่าแต่ข้างนอกเลยจ้ะข้างในเขาบ่เป็นหยัง นั่นจ้ะข้างในยังดีๆอยู่จ้ะ ตัดไปให้ไก่ นี่หัวหนึ่ง สามหัวจ้ะตัดไปให้ไก่สามหัว แล้วก็ มันมันเป็นหลาแม่จ้ะมันห่อหลา เพราะว่าอันแรกๆนะ ช่วงมันหันฮ้อนอยู่นะไอ้นั่นคุ้มมันโหดไอ้ เพียคุ้มเขา ขันใหญ่แน่ก็ เพียเจาะเพียเพียกินแม่จ้ะมันก็เลยบ่ขึ้นจักเทีย บัดนี้ พอเพียหายแล้วเขาเพิ่งจะมาห่อแม่จ้ะเพื่อนๆมันก็เลยแบบว่า ลาแน่นะจ้ะ ตัวที่เหลือ ตัวนี้แม่ทิพย์ก็สิตัดก่อนตัดไปไว้ให้กินก่อนจ้ะ นี่ตัวที่เหลือ นี่หัวหนึ่งจ้ะ เหลือหัวนี่หัวหนึ่งเป็นหัวบ่ใหญ่เพราะว่า แรกๆน่ะเพียเพียลุ่มแห้งหลายนี่สิ มีหลายหัวอยู่จ้ะ ที่เป็นแต่ว่ากำลังเป็นแต่ว่าหัวบ่ใหญ่จังซี่ กำลังห่อแม่จ้ะ พอเพียแล้วก็เพียแน่หนอนแน่ใส่แม่จ้ะเพื่อนๆมันก็เลยอันนี้ ได้สามหัวไปให้ไก่จ้ะ เอาไปสามหัว ต้นนี้ข้างในก็บ่เป็นหยังจ้ะเดี๋ยว แม่ทิพย์สิ เอากันไปไก่นำกัน สี่หัวให้ไก่สี่หัว ม้วนนี้ก็ ใบใหญ่ใบงามแห้งจ้ะแต่ว่าบ่เป็นหัวดอก บ่ห่อ ก็สิอยู่จั่งซี้แหละจ้ะเพื่อนๆให้ห่อบ่ห่อดอก